สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมณัฐพลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการติดตั้งฟอนต์ภาษาบน Windows 7 นะครับ หรือทุกๆ Win ก็คล้ายๆกันนะครับ วิธีการลงนะครับ ก่อนอื่นเราก็โหลด ฟอนต์มาก่อนนะครับ แล้วแต่ว่าทุกท่านจะโหลดไว้ที่ไหน แล้วก็เซฟไว้ในเครื่องนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่โหลดมาส่วนใหญ่อาจจะเป็นไฟล์ WinRAR นะครับ ให้เราทำการแยกไฟล์ก่อนนะครับ ในที่นี้ของผมคือตัวนี้นะครับฟอนต์ ทีนี้มันทำไมมีหลายตัวจังเลย บางคนแปลกใจว่าตอนลงใช้ตัวไหนลง ให้เราคลิกดูนะครับ คลิกขวา แล้วลงมาที่ Property นะครับอันล่างสุด ดูไฟล์ที่เป็นนามสกุล TTF นะครับ หาไฟล์ตัวที่มีนามสกุล TTF นะครับ คือตัวที่เราจะใช้ลงกันนะครับ ให้เราย่อตัวนี้ไว้ข้างๆนะครับ เข้ามาที่ Start Control Panel แล้วก็หาคำว่าฟอนต์นะครับ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่นะครับ ให้คลิกเข้ามาที่ฟอนต์นะครับ ให้เปิดคู่กันไว้นะครับ คือตัวนี้นี่ จะเป็นฟอนต์ของเครื่องเราที่มาติดมากับ Windows นะครับ ทีนี้เราจะลงเสริมก็คือ ตัวที่เราโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตก็คือตัวนี้ วิธีการลงลงอย่างไร บางคนคลิกขวาหาตัว run ทำไมไม่มี นะครับ วิธีง่ายเลย ให้คลิกซ้ายนะครับ จับ ลากมาวางไว้ที่ฟอนต์ ทับกันเลยนะครับ แล้วก็รอโหลดแป๊บหนึ่ง แค่นี้ครับเสร็จแล้ว ถ้ามีหลายตัวก็คลิกมาโหลดมาวางไว้เลย ทีนี้เรามาดูกันว่ามันมีไหม ที่เราลงเมื่อกี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ดูชื่อได้เลย จะเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวที่เราลงเมื่อกี้นะ นี่ก็คือวิธีการลงฟอนต์ แบบถูกวิธีนะครับ ง่ายๆเลย ไม่ว่าจะเป็น Win 7 Win 8.1 Win 10 ก็วิธีการทำก็ คล้ายๆกันครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ